เขาไม่ง่อยอย่างนี้
มึงนี่มันทะเลนจริงๆเลย
แม่นางนี่มันอะไรกันเป็นความจริงเหรอ
ลิวเตอร์หัว
เป็นไงเป็นไงไอ้ไอ้หนุนมานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย
นี่มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าเจ้า
ทำไม
พระองค์ปัญญาอ่อนแล้วไม่มีหรอ
ทำไม นี่เป็นไงฉันตบมือมาแล้วออกมาเลยสามคน
ใครมันจะไปเชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม
แหวนบ้าเลยเปลี่ยนนิ้วคนนู้นคนนี้
มันอยู่ที่แหวนดวงนี้ฉันเนี่ยเป็นง่อยเบื่อแล้วถ้าเกิดเราฉันถอดไปเนี่ยและก็ไม่มีคนใส่ต่อไปฉันจะต้องมีอันเป็นไปแน่เลย
แล้วสรุปไปไหม
ไป ไปไหนไรบ้า
ลอง
แกจะลองใช่ไหมถ้าถ้าเกิดฉันถอดเนี่ยฉันจะหายมาเป็นคนปกติแต่แกต้องสัญญานะ
ครับ ว่า
แกต้องใส่ไว้
ผมใส่ไว้
เออ
งั้น มันจริงเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้านิ้วชี้เนี่ยของใครกฤษณะ
ไม่ใช่กิษณะ
อ้าว ถ้านิ้วนางนี่บุญนำ
อ่านิ้วนาง
นิ้วกลางในพระองค์ท่าน
ใช่แล้ว
งั้นลองขุนโจรกฤษณะ เฮ้ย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 ของขึ้นของขึ้น โอ้ย ที่ผายไม่มีใบสีมึงให้กูส่งตอนไหน
ออกแขกใหม่อีกรอบเหรอ
อะ
ออกแขกใหม่อีกรอบเหรอ
โอ้ออกแขกก็ไม่เหลือคนดูแล้วล่ะ
ก็เห็นตีกันระบำแขกเมื่อกี้ร้องเพลงเจ็บปวดสุดติ่งได้ไหมได้ไหม
ลองไงฮะ
เจ็บปวดสุดติ่งเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอกลองนะ
โอเค ครับ
พอไหม
เฮ้ย
น้อยใจยายเจ้า
น้อยใจใหญ่เจ้า
เพราะรักกับเรา
เพราะรักกับเรา
มาเจอมันทิ้งไฟ
โยนทิ้งไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
มึงร้องเจ็บปวดเสร็จติ่ง
อ่ะ
เนื้อใช่แต่ทำนองเพลงอะไร
อ่ะ ทำนองเพลงสิบหกปีแห่งความรัก เฮ้ยกูขอถอดถอดก่อน
ไอ้บ้า เฮ้ยเออ
เฮ้ย
เป็นไง
เชื่อไหม สุดยอดเลยอ่ะ
เหมือนเปี้ย
น้อย น้อย
เออ
น้อยใจใหญ่
เฮ้ยถอดถอดถอด
เฮ้ยสุดยอด
ถ้ามึงไปไกลกว่านี้กูว่าไม่เหมือน
จริงเหรอเฮ้ยนิ้วนางใคร
บุญนำบุญน
ของแม่ครับเนี่ยเหรอ บุญน
ำถ้าเยอะจริงๆ
ฉันรักเธอเท่า ฟ้า ปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด
หวานจริงๆ
จะเป็นเดชใหญ่
เพลงมันได้ไง
เคยเป็น
ใช่ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าบ้าไปแล้วว่ะเฮ้ย
เดี๋ยว เมื่อกี้ถอดแหวนน่ะ เสียงเจ้าที่ที่ไหน
เสียงกูเอง
มึงไหวไม่ไหว
เฮ้ยจริงเนี่ย
จริงกันสิ
เหลือนิ้วเดียว
สุดท้ายแล้วนิ้วกลาง
พระองค์
เออ
นิ้วกลาง
ใช่ใช่
ได้เลย
ไป น่าเกลียด นิ้วกลางหันไปให้คนดูเขาให้ของลับกัน
โอ้ยประธานโทษครับผมไม่รู้
หันเข้าหาตัวเอง
ได้ได้ครับ โอ้เฮียหลบถ้าไม่ใช่
เกือบมีเรื่องแล้ว
โอเค
เอาข้างล่างข้างล่างข้างล่างเอาลงข้างล่างเอาลงข้างล่าง เออ
เอ๊ะ นิ้วนี้ มีเจลไหมเจล
ไอ้นี่นี่เขาไม่คิดจะพูดให้คิด
กันนิ้วผมมันใหญ่แหวนมันเล็กอะ
อ๋อนิ้วนิ้วมันใหญ่เนี่ยเปลี่ยนเป็นน้ำลายได้ไหม
อ๋อโอเคโอเค
อะไรนะ
น้ำลาย
เออนี่พอได้หน่อย
ไปด้วยกันได้
เหมือนจะฝืดๆนิดๆอะไรนะ
นิ้วก้อยดีกว่า กูเปลี่ยนแล้วนิ้วก้อย
ว้ายหลวมจังเลยอ่ะ
นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วกลาง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 นาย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 
โอ้ย
เหมือนเหมือนเหมือน อ๋อครับครับแม่แม่แม่ที่นั่งบนโต๊ะหน่อยนั่งนั่งบนเก้าอี้เห็นไหม
ไม่ได้เหรอ
บอกว่ายังง่อยไม่เหมือนแน็กกี้ยังไม่ชัดขอชัดกว่านี้
อ๋อเหรอ ชัดๆเหรอ
เอาให้ชัดกว่านี้เลยให้มันสมบทบาทหน่อยดิ
แล้วนั่งดูอะ เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
ได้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 
ฟังได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย น้องที่ใส่เสื้อสีบานเย็นมานั่งใกล้กว่าแม่เขาอีกเขาส่งซิกมา
อ๋อเหรอ เธอน่ะ
น่ะจำได้
ทำไมจ๊ะ
เขาบอกว่าไม่ชัด
ไม่ชัด
ง่อยชัดกว่านี้
ชัดกว่านี้เฮ้ยแล้วนั่งดูอะ
ทำให้มันสมหน่อยดิวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายนาย
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ชัดไงเขาบอก
พวกมึงมานั่งข้างหน้ากันมา กูไหว้ละ นี่กูไหว้จนจามเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย
อ่ะลองให้เหมือนเต้นให้เหมือนด้วย
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
เออเออ
บางคนก็แล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
พวกเรามานี่
ไม่รู้อ่ะ
ลิเกคืนนี้เล่นดีเชื่อพี่
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
รับรองมีงานต่อ
จริงเหรอพี่
รับรองเชื่อพี่
ชัก
ว่ายังไงก็ต้องมีงานต่อ
ชัก
โหพระเอกสามนางเอกสาม
เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
ยังไงก็ดีผลงานต้องออก
ดีมากเลย
ยังไงก็ดี
อ่าอ่าพอพอพอ
ดูมันจะไปได้นานแค่ไหน
ทำไมอ่ะ
กูชักกูชักจนเสร็จแล้ว
เอาเมื่อกี้ชักเหรอ
ชักเลย
โอ้โหกำลังปรึกษาเรื่องผลงาน
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนบอกแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน โอ้โห
เป็นยังไง
ไอ้เด็ก กูขอพูด สองคำ
ว่า
ไอ้เหี้ย มึงเนี่ยสุดตีแล้วมึงเนี่ย หมดแล้ว
อะไรหมด
จิ๋มเขาทำพี่ เอาขาเมียขาเมีย
หมดเวลาทำการแสดงค่ะ
ยัง เอาคืนไปเชื่อแล้ว
เชื่อใช่ไหม
เป็นจริงอ่ะ